ผมนายมรสาันญญาทองหลานิสิตหกแปดศูนย์เก้าศูนย์หกสี่หก about this origin of the smiley face and a r l y thai th sighting of a happy face on a movie poster what c o n in n i t e e n o r e i h h o w e r e some poor people t h i s origin of the d e s i g n come later 1> In 1 9 6 0 60 uh, e s m i l e y f a c e a uh, p p e n e d on the Funny Company a few a f o r f u l a r s a t r a TV program. At about the same time, Harvey Bell a uh, c o m m e r sales artist from Massachusetts u a d e s i g n a s m l e i Fes form for a uh, company with ใช้เมื he, he ่นฮีลิฟิลิฟอร์ฟอตตี้ไฟท์ดอลลาร์ฟอร์เบอร์ทำไนซีนเบอร์เนอร์เดอะคัมพานีเดอะไซรี่กะลี่โซดิทแค็มแคนบีฟูดแฮมเพอร์เดอะซัมเพิดีไซน์แฮตออเวอร์บีนอาลาสอะซิตเดนพิคเกิลฟอร์แอนด์วอตอีส 10. i s that in the night s e n 20. The company of the smiley face e x p o d e d to Philadelphia, p a l a t r b e and Merle, Spain d e s i g n t h e classic, p e r f e h e r y l a u yellow face with style back feature. t h e r e is the t so, h a of happy day. and so over 50 million smiley that d i t in 19 second to alone all of a sudden smiley face was the way the smiley face at m a d e at in the for movie for c o m for e s t c o m p we went s e r i o u l y the smiley effort at dog teeth by this internet เว่อร์อิสเซนทูอัลซิเมทเพิร์เว่อร์อิสเซนทูบีคัมเดอะเบสิทฟอร์มอินเดอะกรอนเฮามินี่ฟิลลิ่งอะพาร์ทฟอร์มเฮาเนลว่าเดอะฟิลลิ่งเยลโล่เฟสแอร์คอมโวเรียดดีไซน์แองเกิลบอดัมฟิตเซอร์ไพร์แอนด์ทูทูเมนต์ซัมจัสอัฟฟิวเดอะโมดฟิล ลาฟิลากอนแคนบิตาซิพายเฮงอาฟิลเล่อโมติกอนฟิวแฮบบิคัมแฮบโฟรลูรีเมนเซลลีฟอร์แท็กเซอร์ทีมันแอนเอสทัมพาร์พายออฟเนวฟอร์มวิตเทอร์วิตเซลีโฟร์แมทแอม เฟรนลี่เอ็กเพสซันออฟบอดดี้ทูยูอาร์เป็นลิงแอตแทกเมสซัดซีซีเอลเอลเกตไลท์ดูบิสเฟรนลี่อัปฟอร์เดอะเพอร์ลิเฟลลิงเดอะเมสเดดเดอะซันวอทแคมคิงอัจฉริยะอิดซีมเดมเดอร์อินเนมเดอะ สไมลี the the ่เดอสไมลี่เฟดลีเดอร์เซนนิ่งนิวเพเปอร์ลีบ reporting เดอกำกำมินเวิร์ดคอมซิงเดอรี่จัดเลดบายทูซิงสไมลี่แซซิงฮาววูดชีตเอ็ดอัลเดอร์วิธอัลเซ็กเฟดดิสอินเดอะวินโด้